เป็นพวก ของแช่แข็งนะครับเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกเป็นลูกชิ้นนะครับพี่น้องนี่ นี่ เป็นกุ้งนะครับนี่ปลาหมึกครับผม นี่ปลาสบ้าครับผมนี่หนึ่งกิโลยี่สิบห้าครับผมปลาทู สามถุงห้าสิบห้าครับผมเนี่ยปลาทู กุ้งเยอะแยะครับผมพี่น้องครับนี่ หมูก็มีครับผมเป็นหมูนะครับหมูสดครับผมนี่ ใครจะเอากี่กิโลก็มันชั่งกิโลเอานะครับพี่น้องนี่ชั่งกิโล มันมีกิโลให้เราชั่งอยู่นะครับนี่ นี่ก็เป็นเนื้อนะครับพี่น้องนี่เนื้อวัวเนื้อวัว นี่อันนี้ก็เป็นไก่นะครับน่องไก่พี่น้องนี่ นี่ก็เป็นเนื้ออันนี้เป็นนกนะครับนี่น่าจะเป็นนกกระทาหรือเปล่า นี่ ตูดไก่ครับผมตูดไก่งวงนะครับนี่ เดี๋ยว ฝั่งนี้ก็เป็นขา ขาไก่ครับผมนี่